ก็ขอกราบสวัสดีนักเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเรามีเลขไอ้ไข่จากสำนักดังทั่วประเทศไทยมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เพื่อเอาไปวิเคราะห์พิจารณา เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในการซื้อลอตเตอรี่ งั้นก่อนจะไปรับชมรับฟัง ผมขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของเราด้วยนะครับ งั้นเพื่อไม่ต้องการเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับ วัดสนามชัย ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ที่โด่งดังขึ้นมาเพราะมีหญิงสาวรายหนึ่งถ่ายภาพติดไอ้ไข่ยามค่ำคืนของเจดีย์ทอง ทำให้สำนักเสี่ยงโชคพากันขอเลข พร้อมจุดประทัดแก้บนได้เลขมาคือดังนี้ เลข 79 เลข 083 เลข 58 เลข 268 วัดศรีทรงธรรม บ้านหนองก้า ตำบลดอนหายโคก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ลูกศิษย์ของหลวงพ่อได้นำลูกเหมือนของไอ้ไข่มาไว้ที่วัด เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา จนชาวบ้านแห่กันมาขอเลขเด็ดจนถูกรางวัลมากมาย ทั้งนี้ชาวบ้านได้จุดประทัดและจุดธูปเสี่ยงทายโชคให้ไข่ ปรากฏว่าได้เลข 152 บ้านทุ่มท่า ตำบลท่าจำปี อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา พบว่าชาวบ้านจำนวนมากมากราบไหว้ขอโชคลาภไอ้ไข่เช่นกัน เนื่องจากมีผู้โชคดีมากราบไหว้ และได้รับโชคลาภจนต้องมาแก้บน ได้จุดประทัดและนำเลขหางประทัดโชว์ให้เห็น มีเลขดังนี้ 342 251 727 875 72 วัดพรหมนิมิตร ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี พบว่าชาวบ้านแห่เดินทางกันมาขอโชคลาภไอ้ไข่จนแน่นวัด หลังทางวัดได้ทำพิธีเททองหล่อเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีคำล่ำลือว่าได้แสดงปาฏิหาริย์ปรากฏกายให้เห็นวิ่งเล่นอยู่ที่พระอุโบสถที่กำลังสร้างอยู่ และเกิดพระอาทิตย์ทรงกลดฝนตกขณะแดดออกร้อนอบอ้าว โดยเลขหางประทัดดังนี้ 238 และ 69 วัดไทร ตำบลป่างิ้ว อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ที่ล่ำลือกันว่าเห็นเด็กผมจุกชอบเดินเล่นอยู่กับหมาภายในวัดยามค่ำคืน จนทำให้ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้เป็นจำนวนมาก โดยงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนี้ ผู้ที่มาแก้บนได้จุดประทัดได้เลข 228 หากว่าท่านถูกใจคลิปวิดีโอนี้ ทางช่องของเราก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของเราด้วยนะครับ หากว่าท่านมีเลขเด็ด หรือความคิดเห็นอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ